หน้าตาบ่สวยมองด้วยใจเปล่าบ่เห็น น้องจึงได้เป็นคนที่ถูกเมินเรื่อยมา หลบเหงาด้วยงาน เรื่องแฟนฝันยังอายฟ้า ได้รู้ว่าตัวมีค่า เมื่อถูกสายตาอายมอง เคยเป็นเจ้าของครองคู่กันแต่ชาติไหน คนนี้คืออายจึงได้นำใจมาจอง เมื่อสาวคนสวยมุ่งหน้าเพื่อมาเจอน้อง คนในซอกหลืบความมอง ได้มีสิทธิ์ฟังคำหา
นะครับสินค้าเกรดชั้นนำระดับโลกนะครับ Rockford Fosgate DS18
ผิวพรรณงานหนัก
exad นะครับ
บ่เคยรู้จักรู้แล วันนี้แม้แต่ จะยิ้มก็ยังซ่อนหนัก ภูมิใจ ที่อายเลือกเป็นคู่ฮัก หัวใจที่เคยไร้หลัก ได้มีที่พักคุ้มภัย น้องคนบ่สวยมองด้วยใจฮักจึงเห็น ยกให้อายเป็นคนแรกคนเดียวเคียงข้าง ที่มองเห็นค่านำรอยยิ้มมาแทนใจ ผู้หญิงในโลกเดียวได้ ดีใจที่อายหา เจอ
โอ้โหนะครับ เสียงยังกับเวทีคอนเสิร์ตเลย นะครับ มาดูกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ควบคุมระบบไฟนะครับให้ไฟนะเสถียรโดย capa 500 ฟาราด นะครับ ส่งต่อไฟไปให้กับ power amp ทั้ง 2 ตัวฝั่งนี้ ds18 1200.4 โอ้โห แอมป์ตัวนี้นี่ซื้อมอไซค์ได้เป็นคันเลยนะครับ รวมๆเกือบ 20,000 บาทเลย แล้วก็ power amp ขับ subwoofer 1500.1 จาก exad นะครับ ขับ subwoofer exad Limited Edition นะครับ เป็น sub เบสรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย exad เลยโหเบสแรงมากนะครับ แรงไม่ใช่แรงอย่างเดียวแรงแล้วนุ่มนะครับ เบสน่าฟังมากเลย ตู้เล็กนิดเดียวแต่โหเสียงในล่องละลอยกว้างไกลมาก พิเศษไปกว่านั้นคู่หน้านะครับ เป็นลำโพงของ Rockford Fosgate โอ้โห ตัวนี้แบรนด์ชั้นนำนะครับ เรียกว่าถ้าจัดลำดับแบรนด์เครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย Rockford Fosgate เนี่ยอยู่ในแถวหน้าๆเลย แถวหน้าๆเลยนะครับลำโพงคู่นี้คู่หนึ่ง12,000 บาท แต่กำลังมองหาเสียงกลางหวานๆฉ่ำๆเสียงใหญ่ๆกว้างๆไม่พุ่งไม่บาดหูเนี่ย Rockford นะครับ บอกเลยว่าคุณภาพเสียงนี่โหเอาหลายแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเนี่ยบอกดูหมองไปเลยแหละนะครับ ดูหมองไปเลยนะครับ ถ้าเจอ Rockford นี่เด่นอยู่ตัวเดียวเลย เสียงดีมากๆนะครับ Alpha Sonic นะครับ เสียงแหลมจากค่ายเดียวกับ orion นะครับ แล้วก็เป็น pre นะครับ คุณภาพสูงจาก Fact Audio นะครับผม คู่หลังนะครับลำโพงคู่หลังเป็นตู้ mobile ds18 นะครับ FU 8.4 แล้วก็เสียงแหลม Alpha Sonic โห ชุดนี้สุดๆนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับของเครื่องเสียง 4 ประตู รุ่นใหญ่รถบ้านนะครับ พกไปไม่เยอะแต่เสียงบอกเลยว่าพกไปเต็มๆสนใจจับจองคิวกันได้ งบถึงก็เล่นกันรุ่นใหญ่นะครับ งบน้อยก็ชุดเล็กๆ ก็เสียงดีนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ